โอกาสดีอย่างนี้ไม่มีตรงหน้า อย่าปล่อยเวลาให้มันเลยผ่านหายไป เปิดกลเม็ด เคล็ดลับอาชีพหลากหลาย เพิ่มทางรายได้ดีกว่าปล่อยให้เสียเวลา เติมแต่งสีสันสร้างงานให้มีมูลค่า อีกหนึ่งราคาคมคิดสกิดแอปพรายขอดเก็บความคิดสร้างศิลป์เติมติดสไตล์ เข้ารวมอยู่ในกลเม็ดเคล็ดอาชีพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกลเม็ดเคล็ดอาชีพ รายการที่นำเสนอเรื่องราวความรู้และเทคนิควิธีการในการประกอบอาชีพต่างๆ เพื่อท่านผู้ชมจะได้นำความรู้ไปใช้เป็นแนวทางในการสร้างชิ้นงานเป็นของตัวเองสักชิ้น หรือแม้กระทั่งนำไปสร้างเป็นอาชีพของตัวเองได้ค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ ดิฉันทรายกัลยาจงรัตนชูชัย รับหน้าที่ในการพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ งานศิลปะประดิษฐ์ชนิดหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่างานเดคูพาจค่ะ โดยผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ คือท่านอาจารย์ผ่องพันธ์เอมบุตรค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอเรียนถามท่านอาจารย์ก่อนเลยค่ะว่า ในการจะสร้างงานเดคูพาจสักชิ้นหนึ่งนะคะ ต้องมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะอาจารย์
อุปกรณ์ที่จะใช้ในงานเดคูพาจนะคะทั้งอันดับแรกเลยก็คือเราต้องคิดก่อนว่าเราจะทำใส่กับภาชนะอะไรนะคะวัสดุอันแรกที่เขาจะนิยมกันก็คือ ตะกร้าหวายหรือตะกร้าสานนะคะตะกร้าสานธรรมดาปกตินะคะ
ค่ะ
ตะกร้าสานนะคะ
ค่ะ
เมื่อมีตะกร้าแล้วนะคะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือกระดาษ ที่เขาเรียกว่ากระดาษทิชชู่นะคะ
ค่ะ
หลายแบบหลายลายนะคะ แล้วแต่ที่เราจะเลือกนะคะกระดาษนี้จะมีหลายลายมากเลยนะคะ กระดาษทิชชู่จะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แผ่นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
จะเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ อาจารย์คะกระดาษทิชชู่นี่หาซื้อได้ที่ไหนคะแบบนี้
กระดาษทิชชู่นี่ซื้อได้ตามตอนนี้นะคะ จตุจักรนะคะ
ค่ะ
แต่ต้องเลือกนิดนึงนะคะกระดาษทิชชู่ที่เลือกนิดนึงคือ ต้องใช้กระดาษทิชชู่ที่เป็นของนอกนิดนึงเพราะว่า สีที่ให้นะคะเขาจะติดทนนานแล้วก็เวลาเราผนึกลงไปแล้วเนี่ยจะไม่ร่อนนะคะไม่ร่อนไม่ลอกนะคะนี่กระดาษทิชชู่เลือกกระดาษทิชชู่ลายที่เราต้องการที่เราถูกใจนะคะซึ่งมีเยอะมากนะคะเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นอกจากพอได้กระดาษทิชชู่แล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปที่จะเตรียมก็คือ กาวสำหรับจะติดนะคะกาวสำหรับที่จะติด บนชิ้นงานนะคะกาวนะคะ
ค่ะ
เขาจะมีขายที่จตุจักรเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าบอกว่าถ้าเกิดเราอยากจะลองหัดงานใหม่แล้วเรายังไม่มีกาวแล้วก็เพราะกาวตรงนี้จะราคาแพงนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราอยากจะลองทำดูซิเลยไม่แน่ใจว่าจะทำแล้วมันจะได้ดีไหมให้ใช้กาว
ค่ะ
TOA นะคะลาเท็กซ์
ค่ะ
ธรรมดาแต่ว่าผสมน้ำให้ใสๆนิดนึงเพราะว่าถ้า TOA ธรรมดาเดี๋ยวมันจะหนืดไปนะคะอันนั้นเอาลองทำก่อนได้แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะทำแน่นอนแล้วเราก็ไปซื้อกาวอย่างนี้ได้นะคะ
อ๋อค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
เพราะกาวอย่างนี้จะไม่เหมือน TOA ตรงที่ว่ากาวนี้จะสามารถเคลือบงานได้ด้วย
ค่ะ
นะคะ
แล้วถ้าจะไปหาซื้อนี่จะต้องบอกว่ากาวอะไรคะบอกกับคนขาย
กาวสำหรับทำงานเดคูพาร์ทค่ะบอกเขากาวเดคูพาร์ทนะคะจะเป็นนี้
อ๋อค่ะ ค่ะอาจารย์
เดกาวเสร็จแล้วนะคะต่อไปคือน้ำยาเคลือบนะคะน้ำยาเคลือบก็จะคล้ายๆกันนะคะน้ำยาเคลือบนี้นะคะ จริงถ้านั่นเราอาจจะหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปแต่อันนี้ก็คือน้ำยาเคลือบของเดคูพาร์ทเหมือนกันแต่ถ้าไม่มีจริงๆเราก็จะใช้เขาเรียกว่าอะคริลิกวานิช ตามร้านวัสดุค่ะตามร้านวัสดุก่อสร้างหรือร้านขายหนังสือใหญ่ๆพวก
อะคริลิกวานิช ค่ะ
B2S นะคะก็
ค่ะเหมือนตัวที่เคลือบไม้อะไรพวกนี้หรือเปล่าคะอ๋อค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่อะคริลิกวานิชนะคะได้เหมือนกันแทนได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันต่อไปก็คือพู่กันนะคะพู่กันที่เราใช้วันนี้คือพู่กันแบนนะคะเราใช้พู่กันแบนหมดเลยนะคะพู่กันจะมี2ประเภทนะคะประเภทแรกนี่คืออันนี้คือพู่กันที่ เอาราคาถูกเลยนะคะไม่ต้องราคาแพงเลยค่ะเพราะว่าเราต้องการพู่กันที่ขนแข็งมากปลายขนจะแข็งนะคะ เพราะเราต้องการจะให้ปลายขนเนี่ยแทรกเข้าไปตามตะกร้าหวายได้นะคะนี่คือพู่กันสำหรับใช้ทากาวนะคะปลายขนจะแข็งนิดนึงอีกอันนึงคือพู่กันปลายอันนี้จะขนอ่อนนิดนึงนะคะอันนี้พู่กันแบนเหมือนกันนะคะเป็นพู่กันที่ขนอ่อนนิดนึงอันนี้สำหรับทาน้ำยาเคลือบเพราะถ้าเกิดเราใช้พู่กันแข็งปุ๊บเนี่ยกระดาษเราจะขาด
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
นะคะ อันต่อไปก็คือฟองน้ำนะคะฟองน้ำอันนี้เอาไว้สำหรับตอนกดลายนะคะ
ค่ะ
กรรไกรนะคะแล้วก็ ถ้วยสำหรับใส่ กาวกับน้ำยาเคลือบ นะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์เราก็มีเท่านี้แหละค่ะ
ค่ะงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีไหมคะ
เราลองมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะทำลายนี้นะคะเพราะดูแล้วมันจะน่ารักมากคราวนี้ก่อนจะทำนะคะเราต้องดูกระดาษทิชชู่ก่อนนะคะ
งั้น ค่ะ
กระดาษนี้จะมีอยู่3ชั้นหรือบางทีก็2ชั้นนะคะไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวเราเก็บตัวนี้นิดนึง
ค่ะมี3ชั้นเลยเหรอคะ
ค่ะกระดาษ3ชั้นแต่เราจะไม่ปะทั้ง3ชั้นนะคะ
ค่ะอาจารย์คะถ้าเราไม่มีกระดาษทิชชู่แบบนี้เราสามารถใช้กระดาษแบบอื่นที่ปริ้นลายมาแล้วได้ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะกระดาษ ห่อของขวัญก็ได้แต่เราต้องลอกให้เหลือชั้นบางที่สุดนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะเราต้องลอกเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงใส่แว่นก่อน
ค่ะอาจารย์
ไม่งั้นทำไม่ได้ นะคะ ทีนี้ก่อนทำเนี่ยนะคะเราก็ตะกร้าเรานะคะตะกร้าเมื่อกี้ของเรานะคะ มาดูก่อนว่านะคะมาเก็บรายละเอียดเพราะบางทีตะกร้าเนี่ยจะมี
ค่ะ
ส่วนที่อะไรอะ
เกินออกมา
เกินออกมาค่ะตัดแต่งให้สวยงามนะคะตัดแต่งให้คือวัสดุที่ทำเดคูพาจนี่จะเป็นวัสดุที่แห้ง
ค่ะ
นะคะแห้งเรียบนะคะแห้งแล้วก็เรียบนะคะ
ค่ะ
ต้องสะอาดอะพูดง่ายๆแล้วก็ตัดแต่งให้ดูดีนะคะดูเรียบนะคะตัดแต่งเนี่ยไม่ให้มีขุยมีอะไรออกมาเสร็จใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
เราก็จะเอากระดาษของเรานี่แหละ ลองดูว่าเราจะวางแบบไหนนะคะอันนี้ต้นไม้ใช่ไหมคะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะเราก็จะลองทาบดูว่า
ค่ะ
นะคะ พอไหมนะคะลองวัดดูนะคะวัดขนาดดูนี่ก็จะเห็นได้ว่ามันเกินนะคะ
ค่ะ
เกินทั้งบนและเกินทั้งล่างแล้วก็กะดูว่านะคะ ตอนอื่นก็ ตัดก่อนเลยแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งกระดาษ
อันนี้เราต้องดูด้วยไหมคะว่าลายเอาตรงช่วงไหนตัดช่วงไหนค่ะ
ค่ะ ตรงช่วงไหนใช่แล้วก็ดูให้เหมือนกันแล้วก็ตัดแบ่งครึ่งกระดาษออกก่อนเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้คือเราจะใส่ลายทั้งใบทั้งตะกร้าทั้งใบเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ทั้งคาตะกร้าทั้งใบไปเลยนะคะเพราะว่าอันนี้ลาย
อ๋อค่ะ
คือดอกนี้ดูแล้วว่าเขาโอเคเขาสวยอยู่แล้วเนี่ยเราตัดเสร็จเราต้องเลือกดูนะคะว่า
ค่ะ
นะดูว่ากิ่งนะคะมันจะขึ้นทางนี้
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะดูให้ตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็วัดดูว่า นะคะขนาดไหนให้เกินข้างบนหัวนิดนึงนะคะ
ค่ะเกินมาเพื่ออะไรคะอาจารย์
เพื่อจะได้เป็นขอบ
อ๋อค่ะจะได้ดูเรียบร้อย
เราจะได้ติดด้วยนะคะ แล้วก็ข้างล่างด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กะดูคร่าวๆแล้วเราก็ตัด
ค่ะ
นะคะกะแล้วก็ตัดออกไปเลยนะคะ อันนี้ตัดไปตรงๆได้ไม่เป็นไร
ค่ะก็กะกะเอาไม่ต้องถึงขั้นเอาไม้บรรทัดมาวัดเป็น
ค่ะ ค่ะไม่ต้องถึงขนาดนั้นค่ะใช้สายกะดูเผื่อว่าให้เกินข้างบนข้างล่างนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดดูนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เราจะไม่แปะทั้งแผ่นนี้นะคะเราจะไม่แปะทั้งแผ่นนี้เลยนะคะเราจะต้องลอก นะคะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยค่ะตรงนี้แหละ ตาก็ไม่ค่อยอยากจะเห็น
อ๋อค่ะกระดาษทิชชู่ปกตินี่คือจะมีชั้นหลายๆชั้นอยู่แล้วเหมือนกันหมด
จะมีประมาณ3 ชั้นค่ะ
ค่ะ
3นะคะลอกออก1ชั้นนะคะ
อ๋อค่ะ
นะยังหนาอยู่นะคะ
อ๋อจะเหลือชั้นที่ไม่มีลายอยู่แค่ชั้นเดียวใช่ไหมคะอาจารย์ชั้นที่มีลายอยู่แค่ชั้นเดียวค่ะ
ชั้นมีลายชั้นค่ะเราจะใช้แค่ชั้นเดียวนะคะ
ค่ะ
นะคะเราจะค่อยๆลอกค่ะโอ้ย ค่ะนะคะลอกออกไป นะคะ
ค่ะ
นะคะลอก นะคะ
อ๋อจะเหลือชั้นที่มีลายเป็นชั้นบางๆนะคะ
ค่ะเป็นชั้นบางๆเพียงชั้นเดียวนะคะแค่ชั้นเดียวนี้คราวนี้ถ้าเกิดเราติดอย่างนี้นะคะคือเคยลองทำมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
กระดาษเราจะต้องใช้2แผ่นคู่กันเพราะถ้าเกิดเราตัดติดเลยเนี่ย
ค่ะ
รอยต่อเนี่ยเวลาประสานแล้วมัน จะคมไปนิดนึงเราใช้การเทคนิคคือฉี
อ๋อค่ะ อ๋อ
กขอบๆนิดนึงค่ะให้เวลาเกิดเวลาการผสานแล้วเราจะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันทำให้เราไม่เห็นรอยต่อนะคะหารอยต่อของกระดาษไม่ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะถ้าใช้กรรไกรตัดนี่ก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเกินไปใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะใช่มันจะตรงเกินไปนะคะแล้วมันก็จะไม่สวยอะค่ะมันจะกลืนอย่างนี้มันก็จะเป็นการ
ค่ะ อืม
คล้ายๆเป็นการเชื่อมกระดาษนะคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเราใช้กระดาษ ห่อของขวัญนะคะเราก็จะต้องลอกให้บางแบบนี้
ค่ะ
ต้องค่อยๆลอกลงไปให้มันบางที่สุดอะค่ะเท่าที่จะบางได้ นะคะ
คือถ้าสมมติว่ากระดาษมันหนาเกินไปนี่ มันจะ
มันก็จะไม่เนียน
มีปัญหา อ๋อตอนที่เราแปะลงไป
ค่ะพอเคลือบแล้วมันจะไม่เนียนกับผิววัสดุ
อ๋อจะดูไม่เป็นชิ้นเดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ จะดูไม่เป็นชิ้นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
พอเราได้กระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือ
ค่ะ
น้ำกาวนะคะ
ค่ะ
คราวนี้กาวที่ใช้เนี่ยถ้าสมมุติว่าบางคนอาจจะชอบ เหลวนิดนึงก็ได้ผสมน้ำได้นะคะแต่ถ้าผสมน้ำเนี่ยนะคะจะเหมือนกับ TOA เลย
ค่ะ
แต่นี่เขาจะมีน้ำยาเคลือบผสมอยู่นิดหน่อยนะคะเทกาวพอสมควร
อืมค่ะ
ถ้าเกิดบางคนบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ถนัดกับการใช้กาวเหนียวๆ
ค่ะ
ก็ผสมน้ำได้แต่มีข้อเสียนิดว่าถ้าเราผสมน้ำปุ๊บเนี่ยเราจะต้องใช้ให้หมดในครั้งเดียว
อ๋อสามารถผสม
เก็บไว้ไม่ได้เพราะมันจะลาขึ้น
อ๋อค่ะ
นะคะแต่ถ้าอย่างนี้มันก็จะติดดีนะคะแล้วก็ใช้พู่กันนะคะ
ค่ะ
ที่ปลายขนแข็งนิดนึงนี่คือพู่กันทั่วๆธรรมดาเลยค่ะปลายขนแข็งๆเพราะว่า เราก็จะใช้นะคะ
ค่ะพู่กันนี้เบอร์อะไรก็ได้ตามถนัดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะตามถนัดแล้วแต่วัสดุถ้าของใหญ่ก็ใช้เบอร์ใหญ่นิดนึงถ้าของเล็กก็ใช้เล็กนิดนึงนะคะอันนี้ก็เริ่มทานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ เมื่อกี้เรากะแล้วว่ามันรอบหนึ่งใช่ไหมคะเราก็ทารอบหนึ่ง คราวนี้เวลาทานะคะ ให้ทา แล้วพยายามใช้ปลายพู่กันเนี่ยค่ะซอกลงไปตาม นะคะให้กาวเขาลงไป
อืมค่ะ ต้องให้กาวลงไปตามซอก
ตามซอกค่ะวายตายแล้ว
อืมค่ะ
นิดนึงคือต้องพยายาม ใช้ปลายพู่กันถึงได้ว่าต้องใช้พู่กันที่แข็งนิดนึง ก็ให้ใส่เข้าไปตรงนะคะใส่ไปตามช่องเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้ถ้าตรงส่วนไหนที่ทากาวแล้วไม่สม่ำเสมอกันนี่จะมีปัญหาตอนติดอะไรไหมคะอาจารย์
มันก็จะนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราแก้ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวอันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกวิธีว่าถ้าเกิดว่าเราทาแล้วเกิด กาวเราไม่เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะสามารถแก้ได้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
นี่ถ้าเกิดเราทาพอนะคะสมมติเราทาเรากะว่าโอเคให้ครบรอบเลยแล้วกัน
ค่ะ
นะคะ คือแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ
ค่ะ กาวตัวนี้จะแห้งเร็วกว่ากาวปกติหรือเปล่าคะ
ค่ะจะแห้งเร็วนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเหนียวนะคะบางร้านค้าเขาก็จะใสกว่านี้นะคะ แล้วแต่คนชอบแต่ถ้าบอกแล้วถ้าเกิดมันนั่นก็ใช้น้ำผสมได้นิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดเราทาโอเคนะคะ พอนะคะแล้วก็วางแบบ อันต่อไปก็คือฟองน้ำนะคะ
ค่ะ
ตัดฟองน้ำ คือใช้นะคะตัดฟองน้ำขึ้นมานิดนึงไม่ต้องนะคะ
อันนี้ฟองน้ำคือ
เอาไว้กด
ใช้ใน อ๋อค่ะ
นะคะพอเราได้ปุ๊บนะคะ คือเราใช้มือเนี่ยมันจะเหนียวติดใช่ไหมคะเราก็นะคะวางปุ๊บนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เล็งให้ดีเลย ค่อยๆวางนะคะให้เหลือข้างบนข้างล่างนะคะ ทาบลงไปเลย นะคะ แล้วใช้มือใส่ไปตรงนี้นะคะแล้วคราวนี้นะคะวิธีการอันนี้ค่ะสำคัญมากเลยคือใช้ฟองน้ำนะคะ
ค่ะ
กดตรงกลาง ระหว่างสองอันนี้กดตรงกลางลงไปเลย กดลงไปเลยนะคะจะเห็นลายโผล่ขึ้นมากดตรงกลางแล้วไล่ขึ้น
อ๋อค่ะ
ทีละแถวค่ะค่อยๆเบาที่สุดอย่าเพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศ
ค่ะทำไมต้องกดตรงกลางก่อนล่ะคะอาจารย์ถ้าทำจะ
ฟองอากาศจะได้ออก
อ๋อเป็นการไล่
ซ้ายขวาบนล่าง
อ๋อค่ะ
ค่ะไล่นะคะนี่มาแถวนี้เสร็จมาแถวนี้ลงข้างล่าง
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดรอยย่นนะคะเพื่อไม่ให้เกิดรอยย่น
อืมค่ะก็ไล่กดไปตามร่องของมันใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะไล่กดไปตามร่องไปเรื่อยๆค่ะนะคะ
ค่ะ
ไปซ้ายไปขวา
อืม
นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะมามันก็จะเรียบเนียน
อืมค่ะ
นะคะ
คือต้องไล่ไปทางใดทางหนึ่งก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะคือไล่นะคะเป็นแถวไปเป็นตามซี่ของอันนี้ไปนะคะอย่างนี้
ค่ะ
ลงข้างล่าง
อืมค่ะ
แล้วก็ไปซ้ายไปขวาไล่ไปนะคะนี่ค่ะกดให้ทั่ว นะคะกดให้ทั่ว
ค่ะ
นะคะ พอกดทั่วแล้วนะคะเราก็เริ่มอีกแผ่นหนึ่งทำลักษณะเดียวกัน นะคะนะคะทำเอามือนี่ดันไว้ช่วยดันไว้นิดนึง
ค่ะ
นะคะ นะคะแล้วข้างล่างนี่ก็เหมือนกันข้างล่างนี่ก็คือ
อ๋อต้องช่วยดันด้านในด้วยใช่ไหมคะ
หาดันข้างในเพื่อมันจะขึ้นมานะคะแล้วตรงนี้ก็ถ้านั่นเราก็ทากาว
ค่ะ ค่ะ
นะคะทากาว
อ๋อสามารถเติมกาว
นะคะเติมกาวได้ค่ะนะคะทากาว
ได้ตลอดค่ะ
แล้วก็กดลงไป
อืมค่ะ
นะคะกดนะคะข้างบน ข้างล่างนะคะกด
ค่ะ
ให้เสร็จเป็นทีละชิ้น
ค่ะ
นะคะพอเสร็จชิ้นนี้แล้วนะคะเราก็ทำด้าน ข้างที่เหลือเหมือนกันนะคะทำข้างที่เหลือเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ทากาวเหมือนเดิมนะคะแล้วก็กระดาษนะคะค่อยๆวางลงมานะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะคือกดตรงกลางนะคะ
อืมอืมค่ะ
กดตรงกลางแล้วก็ไล่ลง นะคะ เบาๆมือนิดนึงไล่ขึ้นไล่ลงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นะคะไล่ไปนะคะ
ตรงก้นนี่ยังไม่
ลอง ยังค่ะเดี๋ยวค่อย
อ๋อค่ะ
ทำหลังสุดนะคะ
ค่ะ
ลองดูก็ได้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะลอง
ลองดูซิว่าจะกดได้ไหมนี่ใช้
ผู้กันใช้อันไหนเอ่ยอาจารย์
ไม่ค่ะใช้ฟองน้ำ
อ๋อใช้ฟองน้ำ
ค่ะตอนนี้ต้องใช้ฟองน้ำนะคะลองนะคะลองกด กดตรงกลางก่อนแล้วก็ลงข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วก็ไปข้างซ้ายข้างขวาค่ะค่อยๆไล่
ค่ะ อ๋อต้องไล่อากาศออกให้หมด
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละค่ะนั่นแหละค่อยๆไล่ไป
อืมค่ะ
นั่นแหละค่ะ คราวนี้มาดูตรงนี้นะคะรอยต่อนะคะ
ค่ะ
ดูรอยต่อให้ดีนะคะ เราจะค่อยๆไล่นะคะ นะค่อยๆไล่แบบนี้นะคะไล่
อืมค่ะอาจารย์
นะคะ นะค่อยๆไล่ตรงรอยต่อให้ดีเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ถ้ายังไม่เนียน เราไล่แล้วเนี่ยยังไม่เนียนนะคะ
ค่ะ
ใช้กาว ปาดไปเลยค่ะ
อ๋อไม่ต้องทาด้านในใช่ไหมคะ
ไม่ต้องทาข้างในนะคะปาดไปเลย
อ๋อเคลือบข้างนอกได้เลย
เย็บข้างนอกเพราะกาวเดคูพาสจะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างนึงคือเป็นน้ำยาเคลือบได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เคลือบไปเลยค่ะ นะคะก็จะเนียนละนะ
ค่ะก็จะติด
ก็จะเนียนนะคะเนียนมองไม่เห็นรอยต่อแล้วเห็นไหมคะ
ค่ะมองไม่เห็นรอยต่อเลยค่ะ ค่ะอาจารย์
หารอยต่อไม่เห็นแล้วนะคะแล้วเราก็มาไล่ฝั่งนี้ต่อ
ค่ะ
นะคะเราก็ค่อยๆไล่ฝั่งนี้ต่อไปนะคะ
ติดแล้ว อ๋ออันนี้ถ้าแห้งนิดนึงแล้วยังพอดึงออกได้อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะถ้านั้นก็ดึงเบาๆนะคะ
ค่ะ
ดึงเวลาดึงก็กั้นหายใจหน่อย
<laughs>
นะคะแล้วก็ค่อยๆไล่เหมือนกันค่ะ
ค่ะถ้าเกิดเมื่อสักครู่นี้ถ้าดึงขาดขึ้นมา
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ก็คือ
เราก็สามารถจะแปะ
แปะใหม่ได้อีกใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะค่อยๆซ่อมได้นะคะ
อืมค่ะ
ค่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ก็เห็นไหมคะรอยต่อเราก็จะไม่เห็นเลยนะคะ
อืมค่ะ รอยต่อสนิทเลยค่ะ
รอยต่อเราก็จะเนียนไป นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าดูว่ามันยังไม่เนียนก็ใช้กาวเนี่ยค่ะไล่
อืมค่ะ
นะคะไล่กาวไปนะคะรอยต่อเราก็จะเนียนเสมอกันหมดและนี่พอถึงข้างล่างเราก็จะใช้กาวเนี่ยค่ะเสริมเข้าไป
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เสริมกาวเข้าไป
ค่ะ
นะคะเสริมไปรอบๆแล้วก็กดลง
อืม แล้วช่วงนี้มันจะย่นไหมคะตรงก้นตะกร้าเนี่ยค่ะ
นิดหน่อยค่ะก็พยายามค่อยๆเนี่ยค่ะค่อยๆไล่ทีละแถว
จะนิดหน่อยอืมค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าย่นจริงๆเกิดว่ามันย่นนะคะ
ค่ะ
กัดไกล นิดนึง เล็มนิดนึง
อ๋อ ตัดให้มันมีรอยให้ง่ายต่อการพับ
ค่ะ ให้ง่ายต่อการพับนิดนึง
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็ค่อยไล่ไป นะคะค่อยๆไล่ไปนะคะเสร็จแล้ว
ค่ะ
นะคะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ข้างบนก็เหมือนกันนะคะขอบปากก็เหมือนกันนะคะ
ทำเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ตรงหู ก็ตัดนิดนึง
อ๋อไม่ต้องตัดส่วนนี้ทิ้งใช่ไหมคะเราพับ
ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันยาวเกินใช่ไหมคะเราก็ตัดออกได้
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ใช้ นะคะใช้กาว ไล่เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ทานิดหน่อยค่ะแล้วก็ค่อยๆกดลงไปเท่านั้นเองนะคะค่อยๆไล่ลงไปเรื่อยๆ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ นะคะ คือถ้าเกิดเราวางไม่เนี่ยตรงนี้ย่น นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่เต็ม มันแหว่ง
ค่ะ
ทำยังไงดีฝั่งนี้เต็มฝั่งนี้แหว่งนะคะ
นั่นสิค่ะอาจารย์
ไม่ต้องกังวลนะคะ ใช้ กระดาษที่ส่วนที่เหลือเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
นะคะ ลองดูขนาดนะคะ ฉีกใช้ฉีกนะคะใช้ฉีก
ค่ะ
นะ ส่วนไหนที่จะต่อสมมติเราจะต่อส่วนนี้เราก็ฉีก
ค่ะ
นะคะ ฉีกส่วนนี้
ถ้าฉีกกลัวมันไปโดนลายที่เราต้องการเรา
ไม่เป็นไรค่ะ
ตัดได้ไหมคะใช้ตัด
ถ้าตัดแล้วการต่อมันจะคมไม่สวยนะคะ
อ๋อค่ะ
ใช้ฉีกเลยค่ะไม่
ค่ะ
คือพอเราสมานแล้วเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะว่าลายเราเป็นยังไงนะคะพอฉีกเสร็จแล้วนะคะ
จะดู ค่ะ
เราก็ทาลงไป นะคะทากาวไปนะคะ แล้วก็ วางไปเลยวางลายไป
แปะลงไปได้เลยใช่ไหมคะ
วางลายไปปุ๊บ นะคะ
อ๋อต้องใช้ฟองน้ำไล่เหมือนเดิม
ใช้ฟองน้ำไล่นะคะเห็นไหมคะ พอต่อแล้วเนี่ยเราจะแทบไม่เห็นเลยว่ามันแตกต่างตรงไหน
อืมใช่ค่ะ
คือตอนแรกก็เป็นกังวลอยู่เหมือนกันทำใหม่ๆก็เป็นเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ลายไม่เหมือนกันแล้วต่อแล้วมันจะเป็นยังไงไหมมันจะเสียไหม
ค่ะ
นะคะแต่พอเราต่อแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ผลที่ออกมาคือ เนียนโดยไม่รู้ว่าเราต่อตรงไหนใช่ไหมคะเราไม่ทราบเลยว่าเราต่อตรงไหนนะคะ
เนียน ใช่ค่ะ ค่ะดอกไม้เหมือนดอกเดียวกันเลย <laughs> ค่ะ
ใช่ดอกไม้มันจะมาดอกเดียวกันแต่พยายามคือใช้กระดาษที่เหลือแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าตะกร้าเราหมดจริงๆนะคะเราหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
กระดาษคือตะกร้าเราใบใหญ่
ค่ะ
เรากระดาษเราพอดีเลยเราไม่เหลือเศษเลย
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ไปหาที่มันคล้ายๆกันมาช่วยซ่อมแซมได้นิดหน่อยนะคะนิดหน่อย
อืม ค่ะ
นะก็นี่ก็คือนะคะการลงกาวเบื้องต้นก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ตรงไหนถ้ามันยาวเกินอะไรเกินก็ใช้ กรรไกรตัดก็ได้นะคะ
ค่ะ อย่างนี้ถ้ามีลายดอกไม้แล้วถ้าใส่อยากได้ผีเสื้อสักตัวหนึ่งอย่างนี้เราเอามาแปะเพิ่มได้ไหมคะอาจารย์
อ๋อได้ค่ะเราก็ไปหาดูลายที่กระดาษที่เรามีนะคะแล้วก็ใช้ฉีกใช้ลักษณะเดียวกันคือฉีกอย่าตัดนะคะแล้วก็มาแปะลงไปตรงไหนก็ได้คราวนี้พอเราติดกาวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
บางอันเนี่ยถ้าตรงไหนที่เราโดนกาวแล้วเนี่ยนะคะมันจะเนียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเนียนมากเลยนะคะเนี่ยค่ะจะเนียนแบบว่าเป็นสันกับรอยตะกร้าขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะเห็นเป็นลายตะกร้าเลยนะคะอาจารย์
ค่ะเห็นเป็นรอยตะกร้าสวยขึ้นมาเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำช้านะคะเราค่อยๆทำไปแล้วเราไล่มาไม่ทันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่านะคะน้องทรายดูนะคะตรงนี้
อืมค่ะกระดาษพองขึ้นมาเลยนะคะ
กระดาษพองค่ะนี่ค่ะกระดาษมันจะพองนะคะเราเอามือลูดเนี่ยค่ะมันจะย่นจะเป็นฟองอากาศอยู่นะคะตรงนี้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้ค่ะมันจะมีฟองอากาศไล่อยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะอาจารย์
นะคะ วิธีการแก้ไขก็ไม่ยากนะคะก็คือการใช้กาวนะคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ ทาทับ เราอย่าใช้น้ำยาเคลือบเลยเพราะถ้าน้ำยาเคลือบเลยปุ๊บเนี่ยตรงนี้เราจะขาดทันทีเลยนะคะเราใช้กาวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
นะคะ ค่อยๆทาลงไปนะคะทาเบาๆไหมพอทาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคะ
ค่ะ
เส้นหวายจะขึ้นมาละ
อืมใช่ค่ะแนบกระดาษแนบลงไปกับตะกร้าเลยนะคะ
ไหมคะ แนบ กระดาษจะแนบขึ้นไปกับตะกร้าเลยเห็นไหมคะเส้นหวายจะขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ
ค่ะ อืมค่ะ
นะพอทาปุ๊บเนี่ยค่ะมันจะทำให้เห็นว่านะคะ มาเส้นหวายเราจะขึ้นมานะคะ ถ้าเราน้ำยาเคลือบลงเลยเนี่ยมันจะขาดนะคะ
ค่ะ
นี่ถ้ายังพองอยู่ปล่อยไว้ก่อนนะคะ ทาทีเดียวแล้วปล่อยไว้นะคะปล่อยไว้ก่อนนะคะแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้น้ำยา กาวเนี่ยค่ะ ทาไปเรื่อยๆจนครบรอบนะคะจะทำให้กระดาษเราติดแน่นขึ้นแล้ว ความเนียน นะคะ
ค่ะ
ความเนียนเราก็จะโอเคขึ้นไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะเนียนขึ้นแล้วก็เราจะเห็น
ค่ะ
ได้ว่ากระดาษเรากับตะกร้าหรือวัสดุนี้มันจะเป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะดูเหมือนเป็นลายเพ้นท์ลงบนตะกร้า
ค่ะใช่เหมือนกับเราว่าเราเพ้นท์อันนี้ก็คือเป็นสำหรับคนที่อยากได้งานเพ้นท์แต่ว่าเราทำไม่เป็นนะคะเราก็สามารถจะเลือก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะกระดาษได้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะทาไปเรื่อยๆนะคะ ทาไปจนครบรอบ
ใส่ ใส่ขอลองทาบ้างได้ไหมคะอาจารย์
อ๋อได้เลยค่ะเบาๆมือแล้วก็ไล่ไปเลยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะเอามือข้างในนี่ดัน
ต้องลองไว้ข้างในดันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะดันไว้ค่ะใช่เอามือใส่ดัน
อ๋อ
ค่ะนะ
อาจารย์คะแล้วอย่างนี้แปรงที่ใช้ทาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันต้องเป็นแปรงแบบไหนคะแข็งหรืออ่อนหรือว่ายังไงคะอาจารย์
คือถ้าเป็นทากาวเนี่ยใช้แปรงที่มีขนแข็งนิดนึงแต่เวลาทาก็ถ้าทากับวัสดุก็ทาให้แรงนิดนึงแต่ว่าถ้าทากับ
ค่ะ
ทิชชู่
ค่ะ
ที่เราเคลือบแล้วเนี่ยก็ทาให้เบามือนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ไม่ยากเลยนะคะจากที่ลองทำแล้วค่ะอาจารย์
ได้เลยค่ะนะ ค่ะ พอเราทาครบรอบแล้วนะคะ
ค่ะ
พอเราทาครบหมดเนี่ยนะคะเราจะเห็นได้ว่าสันจะขึ้นมาสวยแล้ว
อืมค่ะ
เราก็เป่าให้แห้งนะคะถ้าไม่มีเวลาก็เป่าให้แห้งถ้าเป่าให้แห้งเสร็จแล้วเราก็ขั้นต่อไปก็คือใช้น้ำยาเคลือบนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราไม่ได้รีบร้อนเราก็ปล่อยให้แห้งทำธรรมชาติก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป่านิดนึงให้แห้งเร็วขึ้น
เป่านี่อ๋อใช้ได้เป่าได้เลยใช่ไหมคะ
ใช้ ไดร์เป่าผมเป่าเลยนะคะให้แห้งเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ ง่ายๆเลยนะคะ
ยากไหมคะ
ค่ะไม่ยากเลยดูขั้นตอนแต่ถ้าทำจริงๆแล้วไม่แน่ใจ
ถ้าทำจริงๆต้องเบามือนิดนึงนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นอยู่ว่าทิชชู่มันลอกแผ่นที่บางที่สุดนะคะเราไม่ได้ปะทีเดียว3แผ่นนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ต้องเป่าเป่านานไหมคะกว่าจะแห้ง
ก็พักแป๊บนึงนะคะเพราะกาวเพิ่งจะแห้งไวนะคะ
อ๋อค่ะ ตรงนี้ถ้าสมมติเป่าเป่าไปแล้วแล้วเพิ่งมาเห็นรอยขาดนะคะอาจารย์ยังปะก็ยังปะได้อยู่ใช่ไหมคะ
ก็ปะอย่างเมื่อกี้ ค่ะถ้าเกิดเป่าอย่างเงี้ยเกิดเราเป่าแรงลมมันแรงเกินนะคะ
ค่ะ
แล้วเจอรอยขาดเราก็ใช้กาวทาแล้วก็ใช้พู่กันลูบ
ค่ะ อ๋อ ก็คือซ่อมได้ตลอด
ค่ะซ่อมได้ตลอดเวลาไม่ต้องเป็นกังวลว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะอันนี้นะคะ นะคะพอเป่าพอหมาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการ ใช้ น้ำยาเคลือบนะคะน้ำยาเคลือบเดี๋ยวจะให้ดูน้ำยาเคลือบนะคะ
ตัวนี้ไม่ต้องผสมอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะ นะคะอันนี้จะเป็นน้ำยาเคลือบของเดโคพาโดยเฉพาะนะคะ
อืม
ชั้นแรกเนี่ย อาจจะเปลืองนิดนึงนะคะแต่พอชั้นที่2เนี่ย
ค่ะ
ก็จะนะคะใช้พู่กันปลายแบนแต่เอาที่ขนอ่อนนิดนึงนะคะ
ค่ะดูสีขุ่นเหมือนกาวเลยนะคะ
เหมือนกาวเลยค่ะแต่ว่ามันจะนะคะมันจะใสกว่านะคะ
อ๋อค่ะ ต้องทาเป็นแนวเดียวกันไหมคะอาจารย์
ทาค่ะทาเวลาทาให้ทาแนวเดียวกันนะคะ
อืมค่ะ
ทาไล่เป็นแนวเดียวกันนะคะนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้ากระดาษที่ดีนะคะพอทาน้ำยาเคลือบเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันจะวาวขึ้น นะคะกระดาษมันจะดูวาว
อื
ดูวาวขึ้นสวยขึ้นนะคะ
ม ค่ะ อันนี้ต้องทากี่รอบคะอาจารย์
ประมาณ2 ถึง 3 รอบไม่เกินนี้นะคะขึ้นอยู่กับน้ำยาเคลือบด้วยถ้าเกิดน้ำยาเคลือบเราคุณภาพดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สัก2 หรือ 3 รอบก็ได้ค่ะไม่เกิน3 รอบนะคะมันก็จะโอเคแล้วจะทำให้ตะกร้าเราแข็งด้วยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อยิ่งเคลือบมากนี่ตะกร้าก็จะยิ่งแข็งมากอ๋อค่ะ
ยิ่งแข็งใช่ค่ะยิ่งแข็งขึ้นค่ะเนี่ย ถ้ารอบแรกเนี่ยก็จะเปลืองน้ำยานิดนึงนะคะ
ค่ะ
ไปทางเดียวกัน เนี่ย
อืม
เราเห็นละมันจะน่าจะเป็นขานไหมเนี่ย
ดูน้ำยาสีขุ่นๆนะคะแต่เวลาทาลงไปแล้วขึ้นเงา
ขึ้นเงาค่ะแล้วเดี๋ยวพอสักพักพอแห้งนะคะก็จะนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็จะทาไปให้รอบเลยครบรอบเลยนะคะ
อืมค่ะสวยมากเลยค่ะ
นะ มันจะเด่นขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหมคะ
ค่ะเพราะว่า รอยปะเมื่อสักครู่ก็จะเนียนไปเลยนะคะอาจารย์
ค่ะเนียนไปเลยหาไม่เจอแล้ว
หาไม่เจอ
ไม่เจอแล้วว่าเรา ไปปะไว้ที่ไหน
ค่ะ
นะคะเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าให้ดีนะคะก็คือ ทาที่หูไปด้วย
ค่ะ
หูจะได้แข็งด้วยไม่ใช่ตัวตะกร้าแข็งแต่หูไม่นั่นนะคะเราก็ใช้น้ำยาเคลือบเนี่ยเคลือบไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วน้ำยาเคลือบตัวนี้ต้องใช้ไดร์เป่าให้แห้งเหมือนกับกาวเมื่อสักครู่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเราจะรีบก็ใช้ไดร์เป่าให้แห้งแล้วก็ทารอบสองแต่ถ้าเราไม่รีบเราก็ปล่อยให้เขาแห้งเองก็ได้
อ๋อได้เหมือนกัน ค่ะ
นะคะ
ขึ้นเงาเลยนะคะตะกร้า
เห็นไหมคะน้องสายค่ะขึ้นเงาสวยไหมคะเนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะยากไหมคะ
ค่ะ ไม่เห็นรอยต่อแล้วนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะสวยไหมคะ
สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือ งานเดคูพาจนะคะที่เราใส่ลงในตะกร้าที่ดูธรรมดาธรรมดานี่นะคะ เห็นไหมคะสวยงามมากทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมนะคะสามารถนำความรู้นะคะในการสร้างงานเดคูพาจที่ได้ในวันนี้นะคะ ไปลองสร้างลวดลายให้กับวัสดุอุปกรณ์ในบ้านนะคะสักชิ้นเพื่อเป็นความภาคภูมิใจสำหรับท่านผู้ชมเองหรือแม้กระทั่งจะนำความรู้นะคะไปประยุกต์ใช้ในการสร้างอาชีพของตัวเองได้เลยค่ะ ค่ะแล้วงานวันนี้นะคะ จะลืมไม่ได้เลยนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ผ่องพันธ์เอมบุตรเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ค่ะท่านผู้ชมคะแต่เทคนิคในการสร้างงานเดคูพาจนะคะไม่ได้มีเพียงเท่านี้ค่ะเพราะฉะนั้นในครั้งต่อไปนะคะเราจะพบกับท่านอาจารย์ผ่องพันธ์เอมบุตรอีกครั้งหนึ่งค่ะกับเทคนิคในการสร้างงานเดคูพาจ ในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ และในวันนี้นะคะเวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วค่ะพบกับรายการกลเม็ดเคล็ดอาชีพได้ใหม่นะคะในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ดิฉันกัลยาจงรัตนชูชัยและท่านอาจารย์ผ่องพันธ์เอมบุตรต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
โอกาสดีอย่างนี้ไม่มีตรงหน้า อย่าปล่อยเวลาให้มันเลยผ่านหายไป เปิดกลเม็ด เคล็ดลับอาชีพหลากหลาย เพิ่มทางรายได้ดีกว่าปล่อยให้เสียเวลา เติมแต่งสีสันสร้างงานให้มีมูลค่า อีกหนึ่งราคาคมคิดสกิดแอปพรายถอดเกร็ดความคิดสร้างศิลป์เติมติดสไตล์ เข้ารวมอยู่ในกลเม็ดเคล็ดอาชีพ